Taylor Swift ขึ้นแท่นเป็น Global Top Artist บน Spotify ปี สองพันยี่สิบสาม Billie Eilish ออกมาเปิดใจหลังการ Come Out เป็น Queer SZA เผยเคยหัวเสียตอนเพลง Consideration กลายเป็นเพลงของ Rihanna ทั้งหมดนี้ใน Ur Music Gossip วันนี้ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Ur Music Gossip นะครับดำเนินรายการโดยผมจินวิลไฟเดอร์ครับ รายการที่เราจะหยิบเอาข่าวที่น่าสนใจในวงการเพลงนะครับ มารายงานให้กับทุกท่านได้รับฟังกันแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่ที่เดียวเลยครับ YouTube Channel Universal Music Thailand ครับ Taylor Swift ขึ้นแท่นเป็น Global Top Artist บน Spotify ประจำปี สองพันยี่สิบสาม หลังจากครองแชมป์เป็นศิลปินที่มีคนฟังผลงานผ่านทาง Spotify มากที่สุดในโลก สาม ปีติดต่อกันครับ ปีนี้ขวัญใจเพลงแนวลาตินอย่างหนุ่มแบดบันนี่เสียแชมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และคนที่ขึ้นแท่นเป็น Global Top Artist บน Spotify ปี สองพันยี่สิบสาม ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แต่เป็น Taylor Swift นั่นเองครับ ตามข้อมูลนะครับ Taylor Swift มียอดคนฟังผ่านระบบสตรีมมิ่งของ Spotify ทั่วโลกถึง สองหมื่นหกพัน ล้านครั้งครับ โดยมี สอง เพลงที่ติดอันดับท็อป สิบ เพลงที่ถูกสตรีมมิ่งมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม คือ Cruel Summer ในอันดับที่ หก และ Anti-Hero ในอันดับที่ สิบ ครับ ส่วนอัลบั้มก็ติดอยู่ในท็อป สิบ ถึง สอง ชุดเช่นเดียวกันครับ นั่นก็คือ Midnights ในอันดับที่ สอง และ Lover ในอันดับที่ เจ็ด ครับ มีรายงานนะครับว่า Taylor Swift ทำรายได้มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐจาก Spotify เพียงอย่างเดียวในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ไม่เท่านั้นนะครับ Taylor Swift ยังน่าจะทำเงินไม่น้อยจากบริการสตรีมมิ่งอื่นๆครับ โดยเฉพาะ Apple Music ที่ Taylor Swift เป็นศิลปินที่มียอดสตรีมสูงที่สุดในปีเช่นเดียวกันครับ ว่ากันว่านะครับ เธอน่าจะตบทรัพย์จากยอดสตรีมมิ่งทุกๆเจ้ารวมกัน หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ รวมจากส่วนแบ่งจากการขายลิขสิทธิ์เพลง ยอดจากสตรีมมิ่งก็น่าจะทะลุ สองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐกันเลยทีเดียวครับ โดยนอกจากเรื่องเงินเงินทองทองแล้วนะครับ ล่าสุด Taylor Swift ยังปลีกตัวจากการทำงานไปปรากฏตัวในรอบปฐมทัศน์ของ Renaissance A Film by Beyonce ผลงานหนังสารคดีคอนเสิร์ตของ Beyonce ครับ โดย Taylor Swift ในชุดสีเงินแวววาวเข้ากับคอนเซปต์ของหนัง ปรากฏตัวบนพรมแดงในงานเปิดตัวภาพยนตร์ Renaissance A Film by Beyonce ครับ หลังจากที่ Beyonce เองก็เคยมาเป็นกำลังใจในรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์ The Eras Tour ของ Taylor Swift เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ นอกจากจะเป็นเบอร์หนึ่งบน Spotify ในปีนี้แล้ว Taylor Swift ยังเป็นบุคคลแห่งปีของนิตยสาร Time อีกด้วยครับ ซึ่งเป็นการสร้างประวัติศาสตร์เป็นศิลปินเดี่ยวคนแรกที่ถูกยกย่องในตำแหน่งนี้ ส่วนนิตยสาร Forbes ก็ยกให้ตัวของ Taylor Swift เป็นผู้หญิงที่มีอิทธิพลที่สุดแห่งปีในสาขาสื่อและบันเทิงอีกด้วย Billie Eilish ออกมาเปิดใจหลังการ come out เป็น queer เซอร์ไพรส์ไม่น้อยครับ เมื่อ Billie Eilish come out เป็น queer อย่างเป็นทางการจากการให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองหลงเสน่ห์ผู้หญิงด้วยกันครับ โดยในการพูดคุยกับนิตยสาร Variety ฉบับ Power of Woman Billie Eilish ได้เปิดใจถึงความสนใจต่อผู้หญิงด้วยกันว่า เธอมักจะหลงเสน่ห์สาวๆ รู้สึกตื่นเต้นเวลาอยู่ใกล้ๆ แล้วก็มีความรู้สึกพิเศษด้วยครับ ทั้งๆที่ตลอดมาเธอไม่รู้สึกว่าตัวเองเหมือนผู้หญิงคนอื่นเท่าไหร่ครับ Billie Eilish ยังเปิดใจว่าเป็นความรู้สึกทางกายที่มีต่อผู้หญิงด้วยกันครับ โดยเธอเล่าว่าที่ผ่านมาตัวเธอเองมีความรู้สึกผูกพันกับผู้หญิงหลายๆคนทั้งเพื่อนและก็ครอบครัวครับ ก็เลยรู้สึกพิเศษกับสาวๆด้วยกันครับ แต่ในเวลาเดียวกันนะครับ ก็รู้สึกหวั่นๆกลัวๆในความงามของผู้หญิงด้วยกันอยู่ด้วยครับ ซึ่งหลายคนมองว่านี่เป็นการ come out ของ Billie Eilish นั่นเองครับ สำหรับคำว่า queer นะครับจะหมายถึงกลุ่มคนที่มีเพศสภาพอยู่นอกเหนือจากเกณฑ์ใดๆครับสามารถจะรักใครจะชอบเพศไหน โดยไม่ต้องจำกัดว่าตัวเองรักชอบเพศใดเพศหนึ่งเท่านั้นครับโดยล่าสุดนะครับเจ้าตัวได้ออกมาพูดถึงเรื่องดังกล่าวครับและยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ตั้งใจจะ come out หรือ confirm รสนิยมทางเพศของตัวเองอะไรทั้งสิ้นครับแต่เป็นการพูดให้สัมภาษณ์ไปตามความรู้สึกส่วนตัวจริงๆเท่านั้นครับ Billie Eilish ยังบอกว่านึกว่าทุกคนรู้อยู่แล้วด้วยซ้ำไปว่าตัวเธอเองเป็นยังไงเพราะที่ผ่านมาเธอก็ชัดเจนในตัวเองตลอดไม่เคยจะปิดบังอะไรทั้งสิ้นครับเพียงแต่ไม่ได้พูดมันออกมาตรงๆก็เท่านั้นเองครับซึ่งหลังจากบทสัมภาษณ์ถูกปล่อยออกมานะครับก็กลายเป็นกระแสฮือฮาในทั้งทางบวกและทางลบครับทำให้ Billie Eilish เองมีการออกมาโพสต์ Instagram ถึงกระแสดังกล่าวครับโดย Billie Eilish เคืองหน่อยๆนะครับที่ Variety หยิบเรื่องนี้มาเป็นประเด็นใหญ่ครับแทนที่จะพูดถึงเรื่องที่สำคัญอื่นๆครับและยังทิ้งท้ายว่าเธอเองชอบทั้งสาวและก็หนุ่มขอให้เรื่องดังกล่าวเป็นแค่เรื่องส่วนตัวของเธอก็แล้วกันครับ SZA เผยเคยหัวเสียตอนเพลง Consideration กลายเป็นผลงานของ Rihanna ปี สองพันยี่สิบสอง มาจนถึงปีนี้เป็นปีที่ SZA แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวได้ทั้งเงินและก็รางวัล รวมถึงกลายเป็นตัวเต็งรางวัลสำคัญสำคัญบนเวที Grammy Awards ในปีหน้าครับ แต่ความจริงแล้ว SZA ไม่ได้เพิ่งจะเปิดตัวด้วยอัลบั้มดังแห่งปีอย่าง เอส โอ เอส นะครับ แต่ออกผลงานมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วครับ และในอัลบั้มชุดแรกของ SZA ที่ใช้ชื่อว่า Control ก็เกือบจะมีเพลงสุดฮิตอย่าง Consideration เป็นผลงานส่วนหนึ่งของอัลบั้มครับ แต่สุดท้ายต้นสังกัดได้ตัดสินใจยกเพลงดังกล่าวให้กับศิลปินระดับซูเปอร์สตาร์อย่าง Rihanna แทนครับ
I come fluttering in front Neverland, time can never stop me. No, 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 no. I know you try to. I come riding in on a pale white horse, and in no high to less fortunate.
ซึ่งในวันนี้นะครับ SZA ยอมรับตรงๆว่าเซ็งอยู่เหมือนกันครับที่อดเป็นเจ้าของเพลง Consideration ทั้งๆที่ตัวเธอเองเป็นคนแต่งเนื้อเพลงครับ โดย SZA เล่าว่าได้บันทึกเสียงเพลงนี้สำหรับอัลบั้ม Control ไปแล้วด้วยซ้ำไปครับ แล้วก็ตั้งใจจะให้เป็นเพลงเด่นของอัลบั้มชุดนั้น แถมยังมีการถ่ายมิวสิกวิดีโอไปแล้วครับ แต่ก่อนจะปล่อยผลงานเพลงไม่กี่วันครับ ก็มีการเจรจากันเพราะว่า Rihanna รู้สึกชอบเพลงนั้นมากๆครับ สุดท้าย Consideration ก็เลยไปอยู่ในอัลบั้มชุด Anti ของ Rihanna แทน ส่วน SZA ก็กลายเป็นแค่ศิลปินที่มาร่วม featuring กับ Rihanna เท่านั้น ตัวของ SZA เองนะครับบอกว่าเคยเซ็งกับเรื่องนี้มากๆ เพราะรู้สึกว่าตัวเองอาจจะไม่สามารถสร้างสรรค์เพลงระดับนี้ได้อีกแล้วครับ และก็เคยหวังว่า Consideration จะเป็นเพลงเด่นของตัวเธอเอง แต่สุดท้ายผลงานดังกล่าวกลายเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบส่วนหนึ่งในอัลบั้มของ Rihanna ครับ แต่มาถึงปัจจุบันนะครับ SZA ก็ไม่ได้ติดใจอะไรเรื่องนี้อีกแล้วครับ และรู้สึกว่าจริงๆ ตัวเธอเองก็ได้ประโยชน์จากการดีลครั้งนั้นด้วยซ้ำไปครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพิสูจน์ว่าเธอเองก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ ที่ดีเทียบเท่ากับ Consideration จนกลายเป็นอัลบั้ม เอส โอ เอส ที่หลายคนยกย่องให้เป็นผลงานแห่งปีครับ แถมยังมองตัวเองในอดีตแบบขำๆว่าไม่รู้ว่าตัวเองคิดไปเองหรือเปล่า ว่าตัวเองจะไม่สามารถคิดผลงานดีๆแบบนั้นได้อีกแล้ว ทั้งๆที่ความจริงแล้วณขณะนั้นตัวเธอเองก็มีไอเดียดีๆ อยู่ในหัวอีกไม่น้อยครับ และนี่คือทั้งหมดของ Ur Music Gossip ประจำสัปดาห์นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครอยากจะติดตามข่าวสารในวงการเพลงแบบนี้สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ได้นะครับ รายการมาคุณจะได้ไม่พลาดครับ ทุกวันศุกร์แบบนี้กับรายการเทปใหม่ๆนะครับ ทาง YouTube Channel Universal Music Thailand ดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ